สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP 3 มาแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นบ้านของใคร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นอะไร อ๋อ เป็นบ้านต่อเติมบ้านพักนักกีฬานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง บ้านพักนักกีฬานะคะ มันจะมี2ห้องติดกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องแรกกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบห้องทั่วไปนะ แบบมีเตียง มีโต๊ะ มีตู้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนักศึกษา มันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เห็นไหม ดีใจนะที่น้องๆแบบว่าลองหัดทำดูนะ อันนี้เขาก็แบบว่าให้สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ถ้าพี่ปอว่างพี่ปอจะมาแก้ให้นะคะ ถ้าไม่ลืม ID ไปก่อนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังถัดไปเลยดีกว่า ว่าน้องเขาสร้างอะไรเข้าไปบ้าง จริงๆ ถ้าเกิดว่าน้องแบบว่าตัวเล็กๆ เด็กประถมอ่ะ พี่ปอว่าเขาก็เก่งนะคะ นี่ อันนี้ก็จะน่ารัก มุ้งมิ้งหน่อยนะคะ นี่ ขอให้พยายามสร้างต่อไปนะคะ นี่เห็นไหม มา เดี๋ยวเราไปหลังต่อไปกันเลยดีกว่านะคะโอ้ยหิวน้ำ <laughs> หลังต่อไปนี้นะจ๊ะ ทุกคน ถ้าใครอยากเข้าไปดูก็กดตาม ID นี้ไปเลยนะจ๊ะ นี่กดเข้าไปดูเลย เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง อ้าว วาร์ปไปแบบรัวๆเลย นี่เห็นป่ะ อ๋อ ไม่ใช่บ้านนะคะ น้องๆ มันเป็นร้านอาหารนะจ๊ะ ร้านอาหาร เดี๋ยวถ้ายังไงพี่ปอจะขอยืมบ้านหลังนี้ไปทำละครสั้นนิดนึงนะ พอเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่าจะต้องทำละครสั้นเรื่องหนึ่งเลยอะ เห็นบ้านหลังเนี้ย ขออนุญาตเอาไปทำละครสั้นนะคะ น้องอะไรเอ่ย ตะกี้ไม่ได้ดูอีก <laughs> ขอไปทำละครสั้นนะจ๊ะ บ้านหลังนี้ โอเค ไป เดี๋ยวมาดูนะว่าเรื่องอะไร <laughs> พอเห็นปุ๊บ ปิ๊งไอเดียเลย มา เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดู โอ้ยทำดีมากเลยนะเนี่ย ดูสิ ให้แบบว่าใส่หน้ากงหน้ากาก ทำนู่นทำนี่ โอ้โห ตามหลักเลยนะจ๊ะ มีที่วัดไอ้นี่ด้วยนะ อุณหภูมิ ตอนนี้พี่ปอตายแล้วจ้ะ <laughs> 0.00 โอเค อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนข้างในนะ แบบว่ามีแอร์กับแบบไม่มีแอร์อะไรเงี้ย เขาก็คิดได้นะ เก่งนะ อันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารัก ขอก๊อปหน่อยนะ <laughs> ขอก๊อปตู้อาหารหน่อย น่ารัก น่ารัก โอเค อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ นี่ เดี๋ยวถ้าอันไหนใช้ได้พี่ปอจะบอกว่า เอ้ย ขอก๊อปนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อนว่ามีอะไรต่อไป อันนี้ก็จะทำเป็นละครสั้นเรื่องอะไรเดี๋ยวตามไปดูคือเห็นแล้วแบบเอ้ยชอบเลยเอ้ยจึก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 อะไรเนี่ย นี่ ครัวสองพี่น้อง เอาเซครัวสองพี่น้องด้วย จริงๆน่าจะพิมพ์ชื่อให้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าชื่ออะไร พี่น้องคู่เนี้ย ต่อไปก็จะเป็นบ้านของใคร ขออนุญาตนะ พี่ปออ่านตัวหนังสือเล็กไม่ได้เลย เพราะเวลาพากย์กับพี่ปอจะไม่ได้ใส่แว่นนะ แล้วมันจะมองไม่เห็นเลยอะขอโทษที <laughs> ตัวเล็กมาก ต่อไปก็จะเป็นบ้านหลังนี้คือจะแบบน่ารักเนาะ อันนี้ก็เริ่มสร้างเก่งขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะ อันเนี้ย อันนี้ก็สร้างเหมือนบ้านจริงๆเลยนะคะ มีห้องนั่งเล่น มีห้องน้ำ มีห้องครัว อันนี้คือแบบว่าเป็นบ้านแบบจริงจังเลยนะ เดี๋ยวขอเปิดม่านให้หน่อยเดี๋ยวมันมืด เห็นมานี่ ก็จะมีห้องนอนอยู่ข้างล่าง อาจจะเป็นห้องพ่อกับแม่ คือขึ้นข้างบนไม่ได้ไงปวดเข่า มี2ชั้นหรือเปล่า อ๋อ ห้องเราเองนี่แหละจ้ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับพ่อกับแม่แล้วจ้ะ แม่กับพ่อไม่ได้ปวดเข่านะ มีที่กินข้าวข้างนอก บรรยากาศดีเชียว บ้านหลังนี้พี่ปอว่าน่ารักดีนะ มันสมบูรณ์มากเลยนะ พี่ปอก็สร้างแนวนี้แหละ <laughs> น่ารักเบลเบล หันป่ะ เอ้ย น่ารัก น่ารัก เห็นไหมน่ารัก น่ารัก ขึ้นไปก็จะเจอข้างบน อ๋อ ข้างบนเป็นหัวใจ เอาไว้ทำอะไรอะคะ ข้างบนเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ดูชมนกชมไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะบอกพี่ปอแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เขาสร้างมา2อันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะจ๊ะ นี่ น่ารักเบลเบล เก่งนะเนี่ย เก่ง ค่อยๆทำไปนะคะ พี่ปอว่าสวยแน่นอน ไป เดี๋ยวเราไปหลังต่อไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคน หลังต่อไปก็จะเป็นหลังนี้นะคะ ยังไม่รู้คืออะไร แต่ว่าไปก่อนละกัน หลังนี้คืออะไรอ่ะ มีไหมอ่ะ หลังนี้ชื่อของใครอ่ะ เดี๋ยวพี่ปอไปใส่ชื่อให้ทีหลังแล้วกันนะ ของใคร อ๋อ หลังเดียวกับของคนตะกี้นี้ แต่ว่าน้องเขามี2อันมาให้พี่ปอ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับดูหนังกลางแปลงไหม จะเป็นแบบว่า outdoor อะไรเงี้ย ดูข้างนอก ชิลๆอะไรเงี้ย นอนดูโคตร VIP เลยอะไรแบบเนี้ย VIP มากเลยจ้า นี่มีเปียโน เปียโน ก็จะแบบว่า ไม่บอกมา อ๋อ ให้เดาเอาเอง เอาเดาเอาเองว่าเป็นที่ดูหนังละกัน โรงหนังแบบว่าน่ารักน่ารักอ่ะ เฮ้ย น่าทำนะจริงๆ ไอเดียดีนะ สร้างโรงหนังในสวนสาธารณะก็ดีนะ เดี๋ยววันหลังพี่ปอสร้างบ้างนะคะ <laughs> แบบเนี้ยพี่ปอนี่ก๊อปอีกแล้วใช่ <laughs> คือแบบว่าน่าจะดีนะสร้างโรงหนังที่นี่โอเคโอเคอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ดีนะคือมันเป็นไซโลใช่ไหมที่ไว้ใส่ข้าวอะไรเงี้ยนะ ไปเดี๋ยวเราตามไปดูต่อไปเลยนะจ๊ะใครอยากให้พี่ปอไปเยี่ยมบ้านก็ลองพิมพ์ไว้นะถ้าพี่ปอหาเจอนะเพราะว่าคอมเมนต์น้องเยอะมากเยอะแบบโอ้โหอะไปดูหลังนี้กันดีกว่า อะไรเนี่ยพี่ปอคือแบบบอกตรงๆนะพี่ปออ่านไม่ออกจริงๆนะ <laughs> คือแบบเหมือนแก่แล้วไงสายตามันไม่ค่อยดีเลยล่ะอ่านกันเองแล้วกันนะ ไปละ อันนี้อะไรอ่ะร้านอะไรสักร้านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นร้านอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้านพิซซ่าเหรอ เฮ้ยน่ารัก เก๋เก๋อยู่เก๋อยู่พิซซ่าพิซซ่าฮัทบวกกับพิซซ่าคอมพานีก็จะเป็นเขียวเขียวแดงแดงใช่ไหม คือรักทั้งสองยี่ห้อใช่ไหมเลือกไม่ถูกใช่ปะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านพิซซ่านะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดิว่าเป็นยังไง ก็เป็นร้านน่ารักน่ารักนะอันเนี้ยเหมือนร้านคนจริงๆก็คือมีโต๊ะ กินแล้วก็จะมีครัวอยู่ข้างในโอเคอันนี้ผ่านนะน่ารักมากอะ น่ารักน่ารักไอเดียดีนะคะ เดี๋ยวพี่ปอต้องสร้างบ้างแล้วแหละไฟลุกท่วมไปหมดแล้วเนี่ยเห็นของน้องๆแล้วคือแบบแต่ละคนก็สร้างเก่งเนาะ พี่ปอเสียเวลามากไงพี่ปอเป็นคนแก่สร้างช้าไง หลังหนึ่งพี่ปอก็สร้างเป็นวันเลยอะ <laughs> บางหลัง2 วันเพราะอะไร แปะนู่นแปะนี่ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย นี่น่ารักน่ารักไปอันต่อไปกันเลยดีกว่าอันนี้เลยนะ ขออภัยด้วยนะคะหาเจ้าของไม่เจอใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้รายงานตัวด่วนๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังไหนบ้านของใครอยู่ชายทะเลอีกแล้วจ้าโน่นเห็นไกลๆเลยนะบ้านของใครเอ่ยตามไปดูกันเลยจ้า บ้านกลางทะเลเหรอใช่ไหม บ้านชายทะเลน่าจะใช่นะคะนี่จะเป็นแบบนี้นะน่าจะยังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า หรือว่าพักไว้แค่นี้หรือว่าเสร็จแล้วแต่อยากให้มันเป็นแบบนี้เอ่ย อันนี้ก็เป็นของน้องอบอุ่นนะคะ พิมพ์ชื่อไว้ด้วยโอเคน่ารักที่สุดเลยขอให้พยายามสร้างต่อไปนะคะเราจะต้องเป็นเด็กไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเราไม่ต้องแพ้ใครเรา <laughs> เราอย่าแพ้อินโดนีเซียนะคะ คือสร้างเก่งมาก ญี่ปุ่นก็เก่ง เก่งทุกประเทศเลยจ้า เมียนมาอยู่ไหน เมียนมามีหรือเปล่า เมื่อวานมี FC เมียนมามาดูด้วย โอเค ขอบคุณนะคะ อ่ะ แล้วเราจะต้องเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป EP ที่ 4 จะไปดูบ้านใคร เม้นใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ปอจะไปส่องบ้านทุกคนเลยค่ะ ถ้าบ้านคนไหนที่พี่ปอยังไม่ไปขออภัยด้วยนะ <laughs> นะคะ เพราะว่าบ้านมันเยอะมาก โอเค ไปละจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ